เมื่อพูดถึงสถานที่ที่มีความลึกลับและน่าสนใจที่สุดในโลก หลายคนอาจนึกถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่ตั้งอยู่ในทะเลแอตแลนติก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีขนาดกว้างใหญ่ที่ประกอบด้วยเกาะต่างๆ เช่น เบอร์มิวดา ฟลอริดา และเปอร์โตริโก ที่นี่มีตำนานการหายไปอย่างลึกลับของเรือและเครื่องบิน ซึ่งยังคงเป็นปริศนาให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ความลึกลับที่ไม่มีคำอธิบาย ตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับการหายไปของเรือและเครื่องบินที่เดินทางผ่านพื้นที่นี้ในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินและเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเวียดนาม ซึ่งไม่มีการหาตัวผู้สูญหาย หรือบางครั้งก็พบเศษซากที่ไม่สามารถระบุได้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือ ตอนที่เครื่องบินขับไล่ ยู เอส Navy รุ่น Flight สิบเก้า หายไปในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า โดยเครื่องบิน ห้า ลำ พร้อมกับนักบินทั้งหมด หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนถึงการหายตัวไปของพวกเขา จึงทำให้พื้นที่นี้เริ่มได้รับความสนใจจากสื่อและผู้คนทั่วโลก เหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายปีที่ผ่านมา สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยคำถาม และมีการพูดถึงมากมายเกี่ยวกับความลึกลับของมัน ซึ่งทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆที่อธิบายการหายไปของเรือและเครื่องบินในพื้นที่นี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไม่มีคำอธิบายที่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัด ทฤษฎีที่ถูกเสนอมาได้แก่ การพังทลายของสนามแม่เหล็ก มีบางทฤษฎีที่บอกว่าในพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีสนามแม่เหล็กที่อาจรบกวนเข็มทิศหรือระบบการนำทางของเครื่องบินและเรือได้ ทำให้เกิดการสูญหายได้อย่างง่ายดาย อุปสรรคทางธรรมชาติ อีกหนึ่งทฤษฎีคือ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เป็นพื้นที่ที่มีลมพายุและสภาพอากาศที่ไม่คาดคิด จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือการสูญหาย การเกิดปากน้ำหลุมดูด บางคนเชื่อว่าในพื้นที่นี้อาจมีช่องว่างในทะเลที่มีแรงดูดสูง ทำให้เรือและเครื่องบินถูกดูดไปในทะเลได้ แม้ว่าจะมีการทดสอบและศึกษาทฤษฎีเหล่านี้ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด ว่ามีสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น คำถามที่ยังค้างคา บทพิสูจน์หรือแค่เรื่องเล่า คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือ มันคือปริศนาหรือแค่ตำนานที่ไม่มีคำตอบ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลและการศึกษาที่ทำได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความไม่ชัดเจนในเหตุการณ์ต่างๆ ก็ยังคงเป็นปัญหาหลักที่จะต้องหาคำตอบอยู่ สำหรับบางคน สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอาจเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับบางคนอื่นๆ มันอาจเป็นแค่การรวมกันของเหตุการณ์ที่มีสาเหตุมาจากสภาพอากาศหรือความผิดพลาดทางเทคนิคเท่านั้นเอง การศึกษาและการวิจัย มีการศึกษาเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจำนวนมาก ที่พยายามทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ แม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งและทฤษฎีต่างๆ แต่การวิจัยจำนวนมาก ก็ได้เสนอข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจน และอธิบายว่าความลึกลับบางส่วนในพื้นที่นี้ สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์ หนึ่งในกรณีที่น่าสนใจก็คือ การศึกษาทางทะเลของสหรัฐอเมริกา ที่ได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการหายไปของเรือและเครื่องบินในพื้นที่นี้ พวกเขาค้นพบว่ามีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง และมักเกิดพายุที่มีความรุนแรงสูง โดยเฉพาะในช่วงฤดูพายุ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่ชี้ว่า สนามแม่เหล็กในพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีผลกระทบต่อการเดินทางของเครื่องบินและเรือ การที่เข็มทิศหรือระบบนำทางมีความผิดพลาด อาจทำให้เครื่องบินหรือเรือหลุดจากเส้นทางและสูญหายได้ ตำนานหรือความจริง การตอบคำถามว่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือปริศนาหรือแค่ตำนานที่ไม่มีคำตอบ ยังคงเป็นเรื่องที่ผู้คนพูดถึงและศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีทฤษฎีหลายด้านที่พยายามอธิบายความลึกลับที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่ความลึกลับนี้ก็ยังคงดึงดูดผู้คนให้ค้นหาคำตอบต่อไป บางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องการคำตอบ แต่เป็นสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นและความสนใจให้กับผู้คนที่ชื่นชอบเรื่องราวที่ลี้ลับ และไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ บทสรุป ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจน เกี่ยวกับการหายไปของเรือและเครื่องบินในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้ แต่การศึกษาที่ทำมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้ช่วยให้เราเข้าใจถึงสาเหตุธรรมชาติ ที่อาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความลึกลับนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยากที่จะไขคำตอบได้ในวันนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถค้นพบคำตอบในอนาคต ไม่ว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจะเป็นปริศนา หรือแค่ตำนานที่ไม่มีคำตอบ เราก็ยังคงยึดมั่นในความสงสัยและความอยากรู้เกี่ยวกับมัน เพราะมันยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายให้เราค้นหาความจริงต่อไป คำถามที่ยังคงหลอกหลอนเรา คงจะยังคงอยู่เหมือนเดิมในใจของทุกคนทั่วโลก และสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ยังคงเป็นพื้นที่ลึกลับที่มีเรื่องเล่าที่ไม่มีวันสิ้นสุด